คุณแอน ทำไมคะ ทำไม ทำไม ทำไมถึงไม่ไข่เลี่ยแล้วแบบนี้แมวผิดหวังในตัวคุณแอนมากมากมาก
โอ้น้องแมวเดี๋ยวใจเย็นก่อนสิฉันขอคุยกับน้องเขาก่อน เออ น้อง ที่น้องบอกพี่เป็นพ่อน้องจำผิดคนเปล่าเนี่ย
จำไม่ผิดหรอกค่ะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะพ่อเคยไปทำงานที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
เออใช่
ไอ้แฮงแสดงว่าที่แกไปเชียงใหม่เนี่ยแกแอบไปมีผู้หญิงไว้จริงๆเหรอ
แม่ครับนี่มันเรื่องมาตั้งยี่สิบปีแล้วตอนนั้นผมก็ยังไม่มีแฟนมันเหงาก็เลยจัดไปสองสามคน
ทั้งสองสามคนเลยเหรอคะโอ้ยทำไมเจ้าชู้แบบนี้ทำไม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 
โอ้โห นี่เป็นเมียแล้วเป็นคนใช้ฉันกันแน่เนี่ยทำไมต้องขึ้นขนาดนี้
มันขึ้นมันขึ้น
เฮ้ย น้อง แล้วน้องเป็นลูกใครอ่ะ
พ่อลองดูหน้าหนูสิคะว่าหนูหน้าเหมือนใคร
จุ๋มเหรอ
ค่ะหนูจ๋าลูกแม่จุ๋ม
ฮะ
โอ้ย ไอ้แฮงแสดงว่านี่ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดแล้วใช่ไหม ไอ้แฮงแกนี่สร้างแต่ปัญหาจริงๆเลยนะ
โอ้
น้าแฮงคะ แอลผิดหวังในตัวน้าแฮงมากนะคะถ้าพี่ลินเขารู้เรื่องอ่ะเขาจะเสียใจแค่ไหนคะน้าแฮงทำตัวแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
แม่น้องชื่อจุ๋มจริงๆเหรอ
ถ้าพ่อไม่แน่ใจอ่ะตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมาหาพ่อใหม่สวัสดีค่ะพ่อ
แม่ครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นแกเนี่ยสร้างแต่เรื่องสร้างแต่ปัญหา
แอล
ปัญหาของน้าแฮงอ่ะแก้เองก็แล้วกันนะคะ
นางแมว
เสียแรง เสียแรงที่รักเสียแรงที่ห่วงเสียแรง
ขนาดคนใช้ยังไม่เอากูเลย ถ้าลินรู้อ่ะ กูตายแน่เลยจะบอกกับลินยังไงดีเนี่ยโอ้ยปวดหัว โผล่มาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นทั้งสุขใจเหลือเกินขอลองให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าทำจริงน้องก็คงรับได้ถ้าไม่ได้มาลองน้องมันเต็มใจใจอยากไป เอาจะยอกอะไรโป่งเลยนี่ ใจคอจะบั๊มไม่ถึงปากซอยเลยเหรอวะ
เฮ้ยขอโทษครับ
นี่ฉันบอกแกตรงๆว่าฉันก็ยังไม่นิ่งว่ะ
โอ้ย
มันไม่เหมาะกับการที่คุณรักอุตส่าห์เขาหางานมาให้พวกเราไปร้องเพลงงานแต่งนะเว้ย เอางี้ วอร์มเสียงสักนิดนึง
วอร์มเสียงครับ
นักร้องที่มีมาตรฐานมันต้องวอร์มเสียง
ครับผม
เสียงต่ำเป็นเสียงต่ำ
ต่ำเป็นต่ำ
เสียงกลางเป็นเสียงกลาง
กลาง
เสียงสูงเป็นเสียงสูง โด
เดา
โด
เดา
โอ้ย ลิ้นไม่ต้องจุก
ไม่ต้องจุก
โด
เดา
ปากต้องชี้ปากปากต้องชี้ดู โด
โด
ดี ดีไล่สูงนะ
ครับผม
โด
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 เกือบดีแล้วโด
โด
โด โด นิ่งๆโทนเสียงต้องนิ่งๆนักร้องที่ดีต้องคุมเสียงได้เป็นอะไร
ไอ้เหยียบตาลูกบอลอ่ะ
โอ้ย
ไม่วอร์มแล้ว
เอางี้ไปหาอะไรปั่นๆกินไปเสียงจะได้ใส
น้ำมะนาวปั่นดีไหมครับ
สำล้อปั่นดีกว่า กินยางในอ่ะชักเข้าชักออกชักเข้า เอาไส้ไก่มากินด้วย
ไส้ไก่ด้วยเหรอ
เออ ถึงตามมาเชิงถึงตามมาเชิงถึงตามมาเชิง
พี่บอลสวัสดีครับ
อ้าว
พี่เดี๋ยวก่อน
ไอ้คัตเตอร์ อาการหนักขนาดนี้เนี่ยแกจะเข้าเวรแทนฉันได้วะ
โอ้ยสบายพี่ เราเข้าข้างในก่อน
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง นี่ไอ้คัตเตอร์ไอ้หนักแบบนี้ไปหาหมอด้วยไม่ต้องทำงานหรอกเดี๋ยวทำเอง
เฮ้ยดีเหรอพี่
เออ เดินเสิร์ฟมาไอ้รถหัวแขกใครจะอยู่เลยไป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 
งั้นฝากบอกคุณลินด้วย ฝากฝากบอกคุณลินด้วยได้ไหมพี่
โอ้ยไอขนาดนี้มึงไม่น่าคอมันหรอกว่ะกูว่าไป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 หาหมอไป
ฝากบอกคุณลินด้วยนะพี่
เออเดี๋ยวจัดให้ ไออะไรขนาดนั้นโอ้ย
ถ้าไม่ได้มันหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกันรักกัน
รักกัน
รักกัน
เสียงดีแล้ว
ครับ
อ่ะไม่กวาดไปเก็บไป
อ้าวทำไมครับ
ไม่ได้ไปร้องเพลงงานแต่งแล้วคัตเตอร์มันลางาน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้มันเดินไอคอคอแขกๆมาฉันเห็นอาการมันหนักอ่ะก็เลยให้มันลางานไปหาหมอ
เฮ้ยคัตเตอร์เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ดิไอจนกระเดือกจะหลุดออกมาเลยนะเว้ย
เวอร์ไปหรือเปล่า
จะไปเวอร์ทำไมเรานี่สภาพมันไอแบบเนี้ยเพราะเผื่อไอเป็นเลือดเลยนะ
ไอเป็นเลือด
เดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปบอกเจ้าภาพผมลงไปไม่ได้แล้ว
ครับครับ
ตายตายคัตเตอร์
ไอเป็นเลือดเลยเหรอ อ้าวเราไม่ปั่นออกไปเหรอพี่
เดี๋ยวไปปั่นตรงป้อมยาม
คุยคัตเตอร์ไอเป็นเลือด
หรือเปล่า
ครับ โอ้พี่บานแก้วไปทำอะไรกับคิ้วมันมันหนาขนาดนี้เนี่ย
หมอดูเขาบอกว่าให้เขียนคิ้วหนาๆจะได้ช่วยเสริมเสน่ห์จ้า นี่เอาขนมมาฝากแบ่งคัตเตอร์กับสกลด้วยนะ
ได้ครับผมแต่คัตเตอร์คงกินไม่ได้แล้วครับคัตเตอร์ไม่สบายครับไอเป็นเลือดเลยนะครับเนี่ยพี่ตะโกนให้ไปหาหมออยู่ครับ
ไอเป็นเลือดอาการหนักอ่ะว่าไปปะเนี่ย
เออไม่ว่านะครับไม่ดีไม่ดีนะอาจจะเป็นวัณโรคแล้วก็ได้นะครับ เนี่ยคนแถวบ้านลูกโป่งเนี่ยอาการเดียวคัตเตอร์เลยไอเป็นเลือดแบบเนี้ยพอไปหาหมอนะเป็นวัณโรคเลย ไม่รู้เป็นไงบ้างคัตเตอร์เฮ้ย
คัตเตอร์เป็นวัณโรคเลยเหรอ
โอ้ยจะบอกกับลินยังไงดีวะปะโถ เออลินคือว่าผมเออกูโดนกระทืบเลยพูดอย่างนี้กูโดนกระทืบเลย
นะคะ คุณนายไม่ต้องเครียดเลยนะคะไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวความดันขึ้นเดี๋ยวคุณนายจะวูบเอานะคะ
อ้าวคุณแม่เป็นไรอ่ะ
คุณนายก็เครียดเรื่องคุณแฮงค์นั่นแหละค่ะ
เออโอ้โหคุณแม่ครับ
แกไม่ต้องมาพูดกับฉัน ฉันไม่น่ายกลินให้แต่งงานกับแกเลย ฉันคิดว่าจะฝากชีวิตลูกสาวฉันไว้ในกำมือของแก แต่แก กลับไม่รัก ไม่จริงใจไม่มีความซื่อสัตย์กี่ครั้งกี่หนแล้วที่แกทำร้ายจิตใจลูกสาวฉันกี่ครั้งกี่หนแล้ว
นี่ถ้าหากเป็นหัวแมวนะแมวอ่ะจะกัดลิ้นตายไปเลยค่ะ
นาแฮงคะ ตกลงเรื่องลูกอีกคนนึงนี่เอาไงคะ
เออเออ
แอลว่าสงสารน้องมิกมากเลยนะคะเพิ่งผ่านเรื่องออโต้มาไม่นานอ่ะจะมีพี่สาวอีกคนแล้ว
งานนี้ บ้านแตกแน่นอน
ถ้าเป็นแมวนี่นะคะแมวจะซับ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 แล้วก็โยนให้เป็ดกินไปเลยค่ะ
แกมันเป็นผัวที่ชั่ว เป็นพ่อที่เลว แกไม่เคยซื่อสัตย์กับลูกกับเมียแกทรยศ แกนอกใจ แกมีผู้หญิงมาครั้งแล้วครั้งเล่าไม่เคย
พอแล้วครับแม่ มันมีต่ำกว่านี้อีกไหม ไม่ช่วยก็อย่ามาว่าผมสิครับมาโทษเครียดอยู่แล้วก็ทำให้เครียดหนักเข้าไปอีกเฮ้ยจะพูดกับลินยังไงดีวะเนี่ยงานนี้กูตายตายแล้วแน่
คุณนายคุณนายคะว่าแต่เราไม่ได้เล่นแรงไว้ใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่แรงไม่แรงก็จะต้องทำมันให้สาแก่ใจเหมือนที่มันแกล้งฉัน
แต่ว่า แมวเริ่มสงสารคุณเองแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย
อย่านะจะไปสงสารมันทำไมไม่ต้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล คุยอะไรกันอยู่เหรอตัวเอง
อ๋อจริงสิลูกแอลยังไม่รู้เรื่อง คืออย่างนี้นะลูกนะหนูจ๋าเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่ลูกไอ้แฮก
อ้าว
แต่ว่าเป็นลูกของป้าอิ่มเพื่อนของแม่เองเขาเพิ่งมาจากเชียงใหม่
ฮะ
ใช่ค่ะคุณแมวขาพอดีเขาเนี่ยอยากให้คุณลิงอ่ะขวากให้เป็นดาราค่ะคุณนายก็เลยให้ลองเล่นละครแกล้งเป็นลูกคุณแฮงค์ดูนะคะ
ไม่ต้องหาไม่ต้องตกใจแล้วก็หนูอย่าไปบอกใครนะลูกนะให้เด็กคนนี้เล่นละครให้ไอ้แฮงค์มันเข้าใจผิดไปสักระยะหนึ่ง
โอ้ย คุณแม่น่ากลัว
คุณนายคะว่าแต่คุณนายเนี่ยจะเฉลยคุณแฮงค์เมื่อไหร่เหรอคะ
ฉันก็ต้องแกล้งมันไปสักพักหนึ่งก่อนสิและก็จนกว่าฉันจะสามารถลบรูปของฉันได้เมื่อนั้นแหละฉันถึงจะเปิดเผยความลับ
คุณแม่น่ากลัวมากมาก
น่ากลัวเหรอลูก ว่าแล้วก็ขึ้นไปแกล้งมันอีกสักทีดีไหม มันจะได้หายแค้น อุ้ย ว่าไงจ๊ะยายพร อ๋อเอกสารประกันเตรียมไว้ให้แล้วจ้ะเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวนี้นะรอแป๊บนะ
อืมแม่จ๋าเดี๋ยวแม่ออกไปพร้อมแอลเลยไหมคะยังไงแอลต้องไปซื้อของให้น้องวันอยู่แล้วอะค่ะ
ดีมากเลยลูกออกไปพร้อมลูกก็จะได้ไปเร็วกลับมาเร็วแล้วกลับมาแกล้งไอ้แฮงค์มันต่อไงล่ะ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับยายน้อยแฮปปี้แลนด์ ไปลูกไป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 
รีบกลับมานะคะ
จ้า
คราวนี้แหละคุณแฮงค์ได้ร้องมันตุ๊ดแตกแน่